ใส่ให้ดีก่อนใส่ให้ดีก่อนเอา ใส่ให้ดีใส่ให้ดีใส่ เสื้อก่อนเอาใส่ให้ดี ใส่ขึ้นมาให้ดีเอาขึ้นมาให้ดี
มึงเข้าไปพื้นนี้
ฟังในนี้ หลักเล็กหลักเล็กอะไร หลักเล็กกับสายไฟนะโอเคเอามา
ไปตรงไหนเลย
ไปตรงไหนเลยไป เราหลอดรูนี้เข้าไป ไหนเข้า เข้าไปลุ่ม หลอดรูนี้นะ
มันฝัน
อ๋อเขาปิดเลยเข้าไป เขาปิดเลยเขาปิดเลยเขาปิดเลย เอาไป
เขาล็อกแล้ว
แม่งดีดิแม่งจัด
เล็กก็เหมือนกันบ้านนั้นนะ
เล็กกว่านั้น
บอกเนี่ย
ตรงนี้
เดี๋ยวกันกลางเหงา
ไปเอาไปตรงไหนเอา
นี่ตรงนี้
นึกให้ดีดิเอาอะไรไปมั่งเขามีผู้เสียหายอยู่ เอา ไป เออ
มาเอาเศษเหล็กอะไรตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
เออ
ใช่ถูกคนนะ
ตุ้มมึงใส่ผ้าปิดปากให้ดี เออ
ผม
เออ
ไม่
เห็นตรงนั้นที่หลังนั้นเห็นไว้เรื่อยอยู่กันที่หลังในเนี่ยในตู้ข้างหน้าห้องเครื่อง
อันนี้ข้ามมาบ่อยไหมพี่
เนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย
แต่คนนี้ผมส่วนมากเขาจะมากลางคืนนะกลางวันผมไม่เคยเห็น
ของในซอยนี้หายบ่อยไหมพี่
มีคนนี้ผมส่วนมากจะไม่เคยเห็นตอนกลางวันหรอก
ก็ผมอะไรทั้งจักรยานทั้งก็ผมอะไร
ผมโทรบอกเก่าๆแล้ว แล้ววันก่อนผมเรียก191มาตั้ง2หนแต่ว่าหน้าไม่เห็น เข้าไป
เอาอะไรของพี่เขาไปมั่ง
เล็กขึ้นอย่างนี้ครับน็อตแนวเลยครับ
เออ
ไม่จริงครับ
นี่หายบ่อยนี่พี่ก็บอกอยู่หาย
ไม่บ่อยก็ชีวิตดี
มึงข้างในเดี๋ยวมึงบอกกู
เอาตกลงเหล็กเส้นใช่ไหมหายมึงเอาเฉพาะเหล็กเส้นใช่ไหม
ครับผม
เอาบ้านพี่เขาใช่ไหม
บริษัทเขาเป็นคนรับผิดชอบครับเพราะว่าเขาสั่งเหล็กมาเป็นล็อตๆแล้วก็มาวาง
หายบ่อยใช่ไหมพี่
ครับหายบ่อยก็คือครั้งแรกก็
โอ้แล้วเขาเมาอะไรมึงอะไร
มามึงไม่เอาพี่
โอเค
ปรับ
พอ
เอาเดี๋ยวไปเลยเรามันรักหลายที่พี่ แม่งอย่ารับเลยหัวมึงนอนเฉยๆไม่ต้องปิดตาไม่ต้องทำซุ้มจริงต้องจังอย่างมึง
รู้ไหม ไม่ต้องรู้นะ เอาชี้ให้พี่เขานู่นชี้อะไร
นี่ เป็นเล็กตัวที่เนี่ย
เด็กตัวที่ เอาไปเยอะไหมของเขา เอาไปเยอะไหมของเขากี่กิโล
รู้กันรู้กัน
เออไป
มันอะไรก็รู้อยู่
ไม่ต้องไม่ไอ้เลือพัดใหญ่ดูเสือที่ซอมมัน มึงหาดิเสือที่ซอมไอ้เลือพัดใหญ่ มึงหาให้ดีนะตุ้มนะ
ครับมาเลย
ใช่ไหม
อยู่คนเดียวใช่ไหม อยู่น้องเคยติดคุณออกจาก ออก
ที่
มามึงเดินกลางครับ
ฮะ
มึงเดินกลางอะไรครับ
อ๋ออยู่ตรงกลางเลย
มันเป็นที่เป็นเดียวเป็นที่ยางหลับไม่ ระวังก็ดีครับ
เราเขาเอาประจำอ่ะ ไม่จำเลยนะ
ทุ่มสถานี2
อืม
ไอ้โลกนี้มันชอบคนสวย
อืม
การวันนั้นมันเป็นยังไงเขาเข้ามายังไงครับพี่
ก็คือ มันจะมี2เหตุการณ์นะคะเหตุการณ์แรกก็คือวันที่11นะคะวันที่11มิถุนายนก็คือเขามาในเวลา 5 ทุ่ม 49 นาทีค่ะก็มารื้อค้นบริเวณหน้าบ้านของทุกหลังนะคะ แล้วก็ ที่เห็นเนี่ยก็คือทาง ด้านหลังบ้านนะคะก็คือเขาไปรื้อค้นแล้วก็ขโมย ล้อเหล็กไปนะคะ ค่ะ
แล้วก็วัน
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันที่ 25 แต่อันนี้เป็นกลางวันค่ะ เป็นช่วงเวลา 10:50 นถึง 11 นาฬิกาค่ะ ก็คือเขาเข้ามาทางด้านหลัง แต่ว่าไม่รู้นะคะว่ารื้ออะไรบ้าง แต่จากเมื่อกี้ที่สอบถามผู้ต้องหาก็คือเขาก็บอกว่าเขามาเอากระสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มารื้ออุปกรณ์เพื่อที่จะเอาไปขโมยของอีกหลังนึงประมาณนี้
ครับ แล้วพี่ปกติเคยเห็นหน้าเขาบ่อยไหม
ปกติเห็นอยู่นะคะเคยเห็นเดินผ่านในซอยอยู่หลายครั้งค่ะ
ครับ แต่เราไม่คิดว่าใช่ไหมว่าเขาจะมาขโมยของเรา
ใช่ค่ะแต่เราไม่คิดว่าคนนี้เขาจะเป็นโจร ค่ะ
ทำไมเราต้องไปลักของ
เพราะว่าไม่จำเป็นครับไม่มีตังค์เลยครับ
อ๋อไม่มีตังค์เลย
ครับแต่ว่าครับ
เราออกจาก คุกมาตอนไหน
ประมาณ6-7 เดือนแล้วครับ
6-7 เดือนแล้วไม่มีงานทำเลย
ครับ
ก็เลยมาลักเล็กขโมยน้อยเหมือนเดิม
ครับครับ
แล้วทำไมเราไม่เปลี่ยนนิสัยอ่ะ
มาเพิ่งมาแล้วครับรอบแรกครับครั้งนี้ครั้งแรกครับ
มาลักครั้งแรก
ครับไม่เคยรักเลยครับแต่ก่อนนะ
เมื่อก่อนไม่เคยลัก
ครับผมขายยาอย่างเดียวครับ
เมื่อก่อน
ขายยา
ติดคดียา
ยาล้วนครับ
ติดคุกมากี่ปีฮะ
แล้ว ติดคุกมากี่ปี
รวมทั้งหมด7 ปี รวมมาแล้ว15 ปีครับ
15 ปีเหรอ
ครับผม
15 ปีหรือ15 ครั้ง
15 ปีครับรวมมาแล้ว15 ครั้งครับ
อ๋อ
15 ปีครับ
15 ปี
อ๋อรวมทั้งหมด15 ครั้งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่16
ติดเยอะยังอ่ะ แล้วไม่คิดจะปรับปรุงตัวเลยเหรอฮะ
ไม่เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาลักของขโมยนี่ครั้งแรกครับ
อ๋อขโมยครั้งแรกแต่ว่าเห็นไปขโมยหลายที่ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วนี่ติดครั้งนี้แล้ว คิดจะ
จะไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้ว
ครับผมครับ
นะ ปรับปรุงตัวนะ
ครับผมอย่างของผมบ้าง
เห็นไหมทรัพย์สินเขาแต่ละอย่างที่เราไปลักอ่ะเราไปขายได้กี่บาทอ่ะ400
เยอะ ไม่
500แต่รู้ไหมของก็มูลค่าเขาเท่าไหร่ ความรู้สึกของเขาบ้านเขา โดนฮัดโดนแนะใช่ไหม
เพราะมันเสียเพื่อนด้วยครับ
นะปรับปรุงด้วยนะปรับปรุงตัวด้วยปรับปรุงตัวใหม่นะ
เสียประวัติด้วยครับ ครับ
มีอะไรอยากขอโทษผู้เสียหายไหม
ขอโทษ
นะขอ นะก็ให้โอกาสแล้วนะ เอาเราไปปรับปรุงตัวใหม่ใน คุกนะโอเค
บ่อยบ่อยบ่อยมากไหม
ก็มากเหมือนกันครับ
มันมีตรงเนี้ยมันคือมันมีกี่คนนะที่เข้าออกเข้าออกไปนะ
กี่คนเข้าออกเหรอ
เออใช่ไม่เหมือนคนเนี้ยจำได้ใช่ไหมพูด
นั่นนะถามเขาเขารับแล้วว่าเช้าวันนั้นเขาเอา2กระสอบออกไปตั้งหน้าปากซอย
ครับ ครับ
แล้วผมเห็น เขาจะเอาไปแล้วกระสอบหนึ่งถูกไหม แล้วกระสอบที่2กำลังจะยกขึ้นรถเครื่อง
ครับ
ใช่ไหมถูกไหมใช่นะ ไม่ผิดโก
อ๋อ อันนี้เขามาบ่อยไหมอยู่ผ่านในนี้บ่อยไหมหรือว่าเขาอยู่
คนนี้เหรอบางส่วนมากเขาจะมากลางคืนผมไม่เคยเห็นนะแต่วันนั้นเขามากลางวัน
ครับ อ๋อ อ๋อปกติเขามากลางคืนใช่ไหม
ใช่ไหม ก็รับอยู่ แต่กลางวันนี้ผมไม่เคยเห็นแต่วันนั้นตอนเช้าเลย ที่เขาเอาไป2กระสอบไปตั้งหน้าปากซอย
ครับ
กระสอบแรกเขาไปแล้ว
ตอนนั้นบอกว่า
แล้วกระสอบที่2เรียกรถเครื่องรับจ้างมาแล้วกำลังจะยกขึ้นรถ
อืม
ถูกไหม
ช่วย
ถูกนะ งั้นไม่ผิดตัวใช่ครับ